สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวว่าเจริญ เจริญละ สภายุคใหม่ท่านผู้แทนถกเรื่องจอดรถกับเรื่องเอาอาหารกลับบ้าน เนื้อหาใจความนะครับ มีรายงานว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่2ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมเนี่ยนะครับ ปรากฏว่านายประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล ได้ขอหารือท่านประธาน ประเสริฐพงษ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ขอให้ท่านประธานในพิจารณา แล้วก็ช่วยแก้ไขปรับปรุงพฤติกรรมของเพื่อนสสที่นำรถเข้ามาจอดในบริเวณรัฐสภาด้วยนะครับ หลายคนเนี่ยไม่ได้เอารถไปจอดในช่องจอดรถปรากฏว่าจอดตรงช่องทางเข้าออกทำให้รถที่มาทีหลังเนี่ยเข้าออกลำบากมาก การประชุมสภาทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีในช่วงเย็นเนี่ยปรากฏว่าบริเวณห้องอาหารของสส เมื่อสสกลับกันหมดแล้วหรือบางคนไม่ได้เข้าไปใช้บริการในช่วงอาหารเย็นเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะจัดอาหารใส่ถุงให้สสเนี่ยนำกลับบ้านหรือไม่ก็ให้แม่บ้านหรือข้าราชการสภานำกลับบ้านซึ่งเป็นอาหารที่ไม่มีใครบริโภคแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับสสสามารถนำอาหารกลับบ้านได้อยู่แล้วเพราะว่าเหลือ แต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่6กันยายน มีสส เป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่ง มีพฤติกรรมถ่ายภาพสสสุภาพสตรีของพรรคก้าวไกล แล้วก็เอาไปโพสต์ในโซเชียลบอกว่ากำลังลักลอบนำอาหารกลับบ้านซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมรับไม่ได้ครับ ถือว่าผิดกฎหมายนะครับจึงคิดว่าท่านประธานเนี่ยต้องกำชับเรื่องการบริหารจัดการในห้องอาหารด้วย ที่ผ่านมามื้อเที่ยงบางมื้อด้วยซ้ำไปที่กติกาให้สสเท่านั้นเข้าไปใช้บริการ แต่ปรากฏว่าสสบางคนเนี่ยกลับเอาผู้ช่วยเข้าไปนั่งรับประทานอาหารด้วยแล้วยิ่งไปกว่านั้นบางคนยังกำชับแม่บ้านนะครับให้ขนอาหารเข้าไปรับประทานในห้องส่วนตัวของท่านด้วยเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกติกานะครับเพราะฉะนั้นผมขอประณามสสบางคนที่มีพฤติกรรมไปกล่าวหาสสสุภาพสตรีจากพรรคก้าวไกลนะครับ ปรากฏว่าประธานในที่ประชุมนายพิเชษฐ์ก็ชี้แจงเรื่องนี้ครับบอกว่า เรื่องที่จอดรถสสเนี่ย ในวันที่8กันยายนทางเจ้าหน้าที่สภาจะเอาสติกเกอร์มาติดช่องจอดรถ535ช่องนะครับเพื่อให้สสทุกคนเนี่ยมีที่จอดรถเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นกรรมสิทธิ์ของสสด้วยสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่11กันยายนเป็นต้นไป แล้วก็ในวันประชุมสภาวันพุธวันพฤหัสและในวันประชุมร่วมรัฐสภาถ้าหากว่าใครมาจอดในที่ของท่านเนี่ยจะถูกล็อกล้อนะครับและถ้าหากว่าใครไม่เข้าช่องจอดขวางทางก็ยิ่งกว่าล็อกล้ออีก ในส่วนของสสเนี่ยห้ามมีการจอดซ้อนคันอย่างเด็ดขาดเพราะจะไม่มีคนอื่นมาจอดมีแต่สสเท่านั้นแหละครับ ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยนะครับนายพิเชษฐ์ซึ่งเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าเรื่องนี้ไม่ผิดหรอกครับหลังจากเลิกประชุมแล้วสสก็จะเอาอาหารเนี่ยกลับบ้านกัน และตอนนี้เราก็มีห้องส่วนตัวของสสนะครับอาจจะมีผู้ติดตามผู้ช่วยสสเนี่ยมาช่วยทำงานด้วยถ้าจะเอาอาหารไปที่ห้องสสเนี่ยก็สามารถเอาไปได้นะครับเพราะก็กินกันอยู่แล้วและถ้าเกิดปิดประชุมก่อนสมมติปิดประชุมกระทันหันแล้วอาหารเหลือเยอะเนี่ยปกติก็จะเอาไปบริจาคตามหน่วยงานต่างๆแต่บริจาคเท่าไหร่ก็เหลือเน่าแล้วครับเพราะว่ารับประทานไม่ทันไม่มีที่เก็บเลยคิดว่าไม่มีกฎหมายห้ามรับประทานในสภาหรือเอากลับบ้านนะครับจากนี้ไปถ้าตอนเย็นอาหารเหลือทางเจ้าหน้าที่ก็เอาใส่ถุงแล้วเอากลับบ้านกันไม่ใช่เฉพาะสสแต่เจ้าหน้าที่ 3,000 คนเนี่ยเอาไปรับประทานที่บ้านได้เพราะว่าเหลือแล้วของมันจะเสียนะครับ จะเอาไปบริจาคผู้รับเหมาก็เหนื่อยที่จะขนไปตามที่ต่างๆฉะนั้นเรื่องอาหารถ้าเหลือก็ให้ใส่ถุงและให้เจ้าหน้าที่และให้สมาชิกเอากลับบ้านได้ และถ้าเกิดสมาชิกมีญาติมีทีมงานอยู่ในห้องก็หยิบเอาไปได้นะครับเพื่อดูแลกันซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดแล้วนะครับ